สวัสดีครับ taokaeYAI นะครับ วันนี้อยู่ที่หน้าเว็บเราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม นะครับ ในส่วนของมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาทเราไม่ทิ้งกันนะครับ จะเห็นว่าหน้าเว็บนี่มีการเปลี่ยนแปลงอีกแล้วนะครับ มีการเพิ่มปุ่ม มีเพิ่มปุ่มสีชมพูมานะครับ ปุ่มที่สามด้านซ้ายมือ นั่นคือปุ่มสละสิทธิ์นะครับ เป็นปุ่มที่เพิ่งเพิ่มขึ้นมาใหม่วันนี้เลยนะครับ แล้วก็ขวามือนะครับ ปุ่มสีแดงยกเลิกการลงทะเบียนหรือยกเลิกการทบทวนสิทธิ์นี่ก็เป็นปุ่มที่ทำขึ้นมาใหม่เหมือนกันนะครับผม มาดูรายละเอียดกันนะครับว่าไอ้สองปุ่มนี้มีที่มากันอย่างไรนะครับ ไปที่หน้าข่าวของมติชนนะครับผม มีข่าวว่าเริ่มแล้ววันนี้กรอกข้อมูลไม่จริง พนักงานรัฐวิสาหกิจ คลิกยกเลิกสละสิทธิ์ ห้าพัน บาทได้แล้วนะครับ ในส่วนของกรณีกระทรวงการคลังเปิดให้ผู้ที่ลงทะเบียนรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท จากสถานการณ์แพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิดนะครับ ระหว่างเดือนเมษายน พฤษภาคม มิถุนายน ผ่านเราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ได้พบว่า มีผู้ลงทะเบียนให้ข้อมูลไม่จริง รวมถึงกลุ่มที่ไม่สมควรรับสิทธิ์ แต่ได้รับสิทธิ์ไปแล้ว เช่นกลุ่มพนักงานรัฐวิสาหกิจนะครับ ซึ่งกระทรวงการคลังจะเปิดเมนูเพิ่มเติมคือเมนูสีแดงยกเลิกสิทธิ์และเมนูสีชมพูสละสิทธิ์นะครับ ตามลำดับในวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน ก็คือวันนี้นะครับ โดยเมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกานะครับ วันที่ ยี่สิบห้า เมษายน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ได้เพิ่มเติมเมนูดังกล่าวเรียบร้อยแล้ว นี่นะครับ ได้เพิ่มเติมเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยปุ่มสีแดงก็คือเมนูยกเลิกลงทะเบียน หรือยกเลิกการทบทวนสิทธิ์นะครับ เป็นช่องทางสำหรับผู้ที่ให้ข้อมูลไม่จริง โดยหลังจากที่ทีมพิทักษ์สิทธิได้ลงพื้นที่เก็บข้อมูลตรวจสอบคนจำนวนหนึ่งให้ข้อมูลไม่จริง จึงต้องเปิดเมนูดังกล่าวเพื่อรองรับ ทั้งนี้จากก่อนหน้านี้ได้มีผู้ลงทะเบียนยกเลิกไปแล้วกว่า แปดแสนเก้าหมื่น คนนะครับ สำหรับปุ่มสีชมพูหรือปุ่มเมนูสละสิทธิ์ เป็นช่องทางให้กลุ่มที่ต้องการขอคืนเงินเยียวยาเข้ามาสละสิทธิ์นะครับ ซึ่งขณะนี้ได้รับแจ้งว่ามีกรณีที่ผู้ได้รับสิทธิ์เยียวยาได้เสียชีวิตนะครับ ทางครอบครัวต้องการที่จะคืนเงินเยียวยาดังกล่าว ขณะเดียวกันยังมีพนักงานรัฐวิสาหกิจนะครับ ซึ่งประกอบอาชีพอิสระได้รับสิทธิ์รับเงินเยียวยา ซึ่งประกอบอาชีพอิสระได้รับสิทธิ์รับเงินเยียวยาด้วย กลุ่มนี้ก็จะต้องคืนเงิน เพราะจัดอยู่ในกลุ่มที่ไม่ได้รับสิทธิเยียวยานะครับ ทีนี้มาดูกันนะครับ เมื่อคลิกเข้าไปปุ่มสละสิทธิ์แล้วจะเป็นยังไง หน้าตาก็จะเหมือนเดิมนะครับ ก็ให้ใส่รหัสบัตรประชาชน สิบสาม หลักนะครับ แล้วก็เบอร์มือถือ แล้วก็ใส่วันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วคลิกยืนยันสละสิทธิ์เหมือนเดิมนะครับ ส่วนปุ่มยกเลิกการลงทะเบียนและยกเลิกการทบทวนสิทธิ์ก็เหมือนเดิมนะครับ ใส่เลขบัตร เบอร์มือถือ วันเดือนปีเกิด แล้วก็กดยกเลิกสิทธิ์นะครับ ในส่วนตรงนี้ถ้าใครได้ไปแล้วรู้สึกว่าอยากจะบริจาคให้คนอื่น หรือว่าอยากยกเลิกสิทธิ์นะครับ ก็มาสละสิทธิ์ได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็เปิดโอกาสให้ มากรอกข้อมูลกันแล้วนะครับ วันนี้ taokaeYAI มารายงานเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันเช่นเคยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ